สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Neolution ที วี นะครับวันนี้อยู่กับผมวูนะครับวันนี้น้องๆครับผมพาน้องๆมานอกสถานที่นะครับแต่ก่อนจะไปดูกันวันนี้ผมมาทำอะไรนะครับฝากช่องทางการรับชมด้วยเหมือนเคยเลยนะครับทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช neolution esport นะครับแล้วก็ทาง ยูทูบ ดอท คอม สแลช neolution ที วี ฝากกดติดตามและฝากกดแชร์กันด้วยแล้วกันฮะน้องๆครับวันนี้ครับผมมาตามกระแสเลยครับเพราะเขาบอกว่าที่เกษตรนะครับมีร้านอินเทอร์เน็ตชื่อดังนะครับปิดปรับปรุงไปตอนนี้จะมีการเปิดใหม่แล้วด้วยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมบุกมาสถานที่จริงเลยนะครับที่ Neolution eSport Stadium หรือ Neolution eSport สาขาเกษตรนั่นเอง วันนี้ผมนั่งอยู่กับบุคคลสำคัญคนหนึ่งครับเป็นผู้ดูแลนะครับที่ร้าน Neolution eSport แห่งนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเจอเขาเลยดีกว่านะครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ับโอเคฮะแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ครับผมผมนายฉัตรกาญจน์ ปาริฉัตต์กุลครับ ชื่อเล่นชื่ออู๋ ตอนนี้เป็นผู้จัดการร้านสาขาเกษตรครับ
ถ้าพูดถึงผู้จัดการร้านอินเทอร์เน็ตเนี่ยฮะมันต้องทำอะไรบ้างครับอู๋ครับ
ครับผมหน้าที่หลักๆตอนเช้าอย่างเงี้ยครับก็ต้องเช็คยอดที่ขายได้แต่ละวันทำการโอนเงินให้เรียบร้อยครับเช็คสินค้าว่าตรงไหม
อืม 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 โอนเงินนะมีเลขบัญชียัง
ครับผม นี่แหละครับ
เจ็ดสามสองสองสี่ศูนย์สองห้าสี่นะกสิกรไทยฉันรู้จักต้องทำโอนเข้าบัญชีกูแล้วกัน
อ่า <laughs> ครับผม <laughs> ครับผม
<laughs> ต่อต่อต่อ
ครับผมก็ต่อมาก็เป็นเช็คของว่าตรงกับที่น้องเขาดีลมาไหมแล้วก็มีดีลงานเช่าสถานที่บ้างดีลงานจากส่วนกลางบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับว่ามีอะไรเสียหายมีการเบิกของเข้ามาครับผม
ครับ อืม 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 โอ้โหนี่พูดถึงอย่างนี้นี่ถือว่าเป็นหน้าที่เหมือนพนักงานออฟฟิศคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ
ครับผม
ทำทุกอย่างเลยก็ว่าได้ที่เกี่ยวกับที่
ครับ ที่ที่จริงก็สากกระเบือยันเรือรบห้องน้ำเสียอะไรก็ต้องแก้เป็นคอมเสียอะไรก็ต้องแก้เป็นครับ
ที่ร้าน
ครับผม
ฟังแบบนี้คุ้มจริงๆแต่ผมบอกเลยนะว่ามันดูมีมาตรฐานดีครับเพราะว่าร้านอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเกิดปัญหาบ่อยมาก
ครับใช่ครับ
ถูกต้องไหมฮะ อืมอ่ะเรามาพูดถึงดีกว่าว่าหลังจากที่ Nation eSport Stadium เนี่ยเดี๋ยวที่เกษตรเนี่ยปิดไปตอนนี้เรา renovate หรือปรับปรุงใหม่ตอนนี้มันมีอะไรเพิ่มเติมเข้าบ้างครับโอ้
เรามาพูดถึงเรื่องคอมก่อนดีกว่า
ครับ
ก็ ซี พี ยู เนี่ย
อืม
เราไม่ใช้ตัวเดิมแล้วเราเปลี่ยนใหม่หมดเลย
อืม อืมเอาหมายถึงคอมทั้งทั้งร้านเนี่ยไม่มีอัปเกรด
ครับผม ครับ
ทิ้งหมดเลย
ใช่ครับผม
เอ้ยทิ้งที่ไหนวะ
ก็ขายมือสองนี่ครับ
อ๋อ อ๋อเขามีขายมือสอง
ใช่
second hand ผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่ก็คือเราเปลี่ยนใหม่
ครับผมครับโอ้โหวัน ขายวันเดียวนี้หมดเลยขนาด second hand ครับผม
อ่าอันนี้คือเราเปลี่ยนใหม่ทั้งร้านเลย
ใช่ครับ
อือหือสเปคพอทราบไหม
ก็สูงเท่าที่ทราบนะครับก็สูงที่สุดในโซนนี้เลยครับ
โอ้โหก็ต้องบอกว่า
ตัวซี พี ยู ครับผม
จัดเต็มตามที่ยังสูงสุดในตลาดตอนนี้ก็ว่าได้ถูกต้องไหมฮะมีอะไรอีกครับอู
ใช่ครับ ต่อมาเป็นหน้าจอครับ
อืม
ปกติเราใช้ ยี่สิบสี่ นิ้ว
อืม
เราเปลี่ยนพอร้านใหม่ปุ๊บ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว
อืม
ของ BenQ ด้วย
โอ้เฮ้ยน้องๆอันนี้สำคัญมากเลยครับเพราะว่าจอ BenQ นะผมก็เพิ่งซื้อมาใช้เหมือนกัน
ครับ
BenQ นี้มันมีรุ่น gaming ไง
ใช่
นะครับผมบอกน้องเลยนะครับว่าสมัยนี้นะครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ พี ซี อย่างเดียวแล้วนะมันขึ้นอยู่กับการส่งผลของหน้าจอด้วยไม่น่าเชื่อนะว่าโหร้านอินเทอร์เน็ตนะครับจะมาใช้จอ BenQ เพราะว่าแต่จอ BenQ นี่แต่ละตัวนี้ราคาค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวแต่ต้องบอกว่าคุณภาพที่เขาได้มาเนี่ยคุ้มค่าจริงๆผมใช้อยู่ที่บ้านนี้ยืนยันเลยว่าดีจริงๆฮะอืมมีจอฮะมีอะไรอีกฮะ
แพงใช่ ก็ต่อมาเป็นเรื่องอินเทอร์เน็ตครับ
อันนี้สำคัญมาก
อืมครับผมก็เป็นใช้สองเส้นเส้นแรกเป็น
อ่า
T Broadband
ครับผม
ซึ่งตอนนี้มี ฉายาของเขาอยู่
เร็ว
แรงทั่วไทย
อ่า
แหลกทั่วโลก
กูว่าเราอยู่ในเมืองไทยเพราะงั้นพอแล้วเพราะเราแรงทั่วไทยพอนะครับเราไม่เล่นถึงนอกไอ้บ้าข้างนอกเราก็วิ่งได้ไอ้บ้าคอนเซปต์อะไรว่าแรงทั่วไทยแรงทั่วโลกอันนี้ใช้ได้ทั่วประเทศโอ้อย่างเราตอนนี้อินเทอร์เน็ตบ้านเรามันก็ไปถึงพวก
ครับผมใช่ครับ ใช่ครับผม ครับผม
Southeast แล้วมาลงมาเลเล่นได้หมดอืม
ใช่ตอนนี้ผมก็ลองเล่นบ้านผมก็ใช้ทีบอร์ดแบนก็เล่น stream อะไรได้ไม่กระตุก
ครับผม อีกเส้น อีกเส้น
อีกเส้นเป็นของ True
ครับผม
ครับผมวิ่งรวมก็สองร้อย ต่อหนึ่งร้อย
อ่า
ดาวน์โหลดสองร้อยอัพโหลดหนึ่งร้อย
อ่า โอ้ก็ถือว่าแรงมากว่ะเฮ้ยเฉพาะค่าเน็ตก็ซื้อคอมกูได้แล้ว
ใช่ครับผม ใช่ครับค่าเน็ตต่อเดือนนี่ก็คอมได้หนึ่งตัวเลย
นะฮะโอ้ก็ถือว่าเน็ตนี่แรง อ่าหลังจากเน็ตมีอะไรอีกฮะ
หลังจากเน็ตก็เป็นบรรยากาศร้านครับ
อืม
ก็บรรยากาศร้านตอนแรกก็จะเป็นพื้นที่โดยรวมเนี่ยจะเป็นสีขาว
อ่าโอเคต้องบอกงี้ก่อนว่าปกติแล้วคนที่มาใช้บริการ Neolution e-sport Stadium ที่เกษตรเนี่ยคือผมก็เคยมา
ครับผม
บรรยากาศในร้านเนี่ยจะเป็นธีมสีขาวนะครับแล้วก็โต๊ะจะเป็นดำส้มอะไรประมาณนี้นะครับตอนนี้เปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ครับผม ตอนนี้พื้นก็จะพื้นกำแพงจะเป็นสีส้มหมดเลยเป็นสัญลักษณ์ของ Neo อยู่แล้วครับผมก็จะมีโซนพักผ่อนเราจะมีการปูหญ้าเทียมให้เหมือนธรรมชาติ
อืม อ๋อเป็นสัญลักษณ์ของเขาครับผม อ่า อา
อ่าจะได้ดูสบาย่ตา
คือมีโซนพักผ่อนเหมือนเล่นเครียดๆออกไปนั่งพักได้
ครับผม ครับผม
ซึ่งก็ปูด้วยหญ้าเทียมอ๋อมจะได้แบบว่ารู้สึกพักผ่อนหน่อยบางที
ใช่ครับ ใช่
ยิงยิงยิงไม่โดนครับโมโหนะครับอย่าไปทุบคอมลุกไปฮะไปนั่งทางด้านหน้านะครับเขา
นอนก็ได้ครับไม่ถือ
อ๋อเขาจัดโซนไว้ด้านหน้าแต่นอนค้างคืนไม่เอาไม่เอานะฮะนอนนอนพักผ่อนพักสายตาได้นอนค้างคืนนะครับเชิญข้างนอกเลย
<laughs> ครับ ครับผม
<laughs> อ่ามาต่อมีมุมอะไรอีกฮะ
ครับผมก็จะเป็นเคาน์เตอร์จะทำเหมือนผับบาร์ให้ดูสวยๆไฟสวยๆ
ครับ อ๋อ คือที่นี่ตกลงแล้วเนี่ยหลังสี่ทุ่มจะเป็นปิดร้านนะครับจะปรับเป็นผับตอนคืน
เราเลือกเราเลือกสีเองได้ครับว่าจะเอาสีไหน
อ๋อไอ้บ้า คืออ๋อมีการปรับเปลี่ยนเคาน์เตอร์ให้เป็นแบบว่าทันสมัยมากยิ่งขึ้นมีอะไรอีกบ้างฮะ
ใช่ ใช่ครับผม ก็จะมีโซนถ่ายรูปหน้าร้านจะมีเป็นภาพ
อืม
สาม ดีมีคำพูดนักกีฬาแต่ละคนที่เราชื่นชอบเราไปถ่ายรูปคู่ได้
อืม อ่า อ่า อ๋อด้านหน้าจะเป็นโซนเหมือนว่าถ่าย
ครับผม ใช่
น่ารักคิกขุฟุ้งฟิ้งกันไป
ครับผม
นะครับแล้วมีโซนอะไรอีกเห็นบอกว่าในร้านจะมีโซนพิเศษขึ้นมาอีกโซนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับก็จะมีเดี๋ยวเรียกว่าโซนหนึ่งครับก็มีหลายโซนอยู่เหมือนกันเอาพูดโซนถึงโซนก็โซนมันจะมีโซนปกติครับ
อ่ามีโซนอะไรบ้าง อืม ครับ
ที่ผู้เล่นทั่วแบบขาจรหรือขาประจำมาเล่นทั่วไปก็จะมี
อ่า อ่า ก็คือเหมือนร้านอินเทอร์เน็ตทั่วๆไปคือนั่งเล่นได้อยากเล่นเครื่องไหนเล่นเลยอ่า
ใช่ โซนทั่วไป ใช่ครับ ต่อมาโซนใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาโซน lady
ครับ อืม
เฉพาะผู้หญิงเข้าอย่างเดียวผู้ชายห้ามเข้า
อืม
ยกเว้นผู้จัดการ
เอ่อที่นี่รับสมัครผู้จัดการเพิ่มไหมครับผม
<laughs> ถ้าพี่เข้ามาผมก็ต้องออกสิครับ
อ๋อคือโซนโซน lady เนี่ย
<laughs> ครับผม
เข้าได้เฉพาะผู้หญิง
ใช่ครับ
ถามตรงๆเลยตอนนี้มาแรงมาก
ครับผม
เพศสองเข้าได้ไหม
อันนี้ผมก็ชั่งใจอยู่ครับ
อยู่ที่วิจารณญาณของผู้จัดการร้านนะครับ
<laughs> ใช่ ถ้าสวยถ้าสวยผมก็ให้เข้าครับ
อ้าวไอ้นี่แม่งยังไงวะเนี่ยโอเคคือเรามีโซน lady ด้วยอ้าวผมบอกอย่างนี้แล้วกันจิตใจเป็นหญิงเข้าได้หมดแหละเราไม่ห้ามกันก็แล้วแต่แล้วแต่ดุลยพินิจของของผู้จัดการร้าน
<laughs> ครับผม ใช่ครับ ครับผม
<laughs> โอเคมีอันนี้น่าสนใจเพราะมีโซน
<laughs>
lady เพิ่มเข้ามาเมื่อกี้ผมแอบไปเห็นมีฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งด้วยสีสัน
ใช่โอ้ ใช่คีย์บอร์ดนี่เป็นวิสาตัวใหม่เลย
อืมอืมอืม แล้วก็เห็นผมว่าเห็นธีมของในห้อง lady นี่จะเป็นแบบธีมฟุ้งฟิ้งสีชมพูชมพูเก้าอี้ก็เป็นชมพูนะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
น่ารักมากอ่ะมีโซนอะไรอีกครับผม
ก็จะเป็นห้องซ้อม
อืมอืม
ห้องซ้อมเราจะมีสามห้อง
มีสามห้อง
ใช่ครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบมาเล่นเป็นทีม หรือว่าอยากอยู่ในส่วนตัว
อ่า อ่า
เช่าเป็นห้องเลย
คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนต้องขยายความตรงนี้ฮะน้องๆ
เป็นที่เก็บเสียง
คือปกติแล้วเนี่ย พวกเกมเมอร์ พวก hardcore gamer เนี่ยเขาจะมีการซ้อมแลนกัน ก็คือการซ้อมมาเจอกันที่ร้านอินเทอร์เน็ตสักร้านหนึ่งนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาเราไปเล่นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นนั่งอยู่แบบว่ารวมๆกับ
ใช่ครับ ครับผม ใช
ลูก่ค้า บางทีมันอาจจะมีเสียงอะไรรบกวนบ้างนะครับซึ่งห้องซ้อมตรงนี้โอ้โหมันเพิ่มเข้าไปเมื่อกี้ผมเดินเข้าไปดูนะ
ใช่ครับ
ก็คือมันจะเป็นห้องส่วนตัวที่สามารถนั่งเล่นเป็นแบบส่วนตัวจริงๆ
ใช่ครับ
เวลาเราจะด่าทีมเราเราก็ด่าได้เต็มๆ
ได้เลยครับ
บางทีเราจะคุยแผนเราก็สามารถคุยได้เต็มๆบางทีนั่งอยู่ข้างนอกครับด่าเฮ้ยข้างๆตบกระบาลเลยครับลูกค้าเฮ้ยมึงด่ากูเหรออ่าไม่ใช่เรื่องอันนี้ก็ถือว่าเป็นเอาไว้สำหรับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
hardcore gamer หรือบางทีผมว่าเห็นได้เคยได้ข่าวว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเกมเมอร์ก็ได้ เห็นว่ามีมาประชุมเป็นนักศึกษามาประชุมงานก็เข้าไปใช้ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ได้ครับ
อืมอันนี้ก็ถือว่าสำคัญอ่ะมีโซนอะไรอีกครับโอ้
ก็จะมีโซนเวทีครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมีใช้เวลาจัดแข่ง
อืม
แบบมันดูมีระดับมากขึ้นยกสูงมากขึ้น
อ่าคือมียก stage ขึ้นมา
ใช่ครับผม
นิดๆ คือตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นโซนไฮไลท์ของที่นี่เลย เพราะว่าการจัดแข่งขันเนี่ยส่วนมากเขาจะให้ความสำคัญกับนัดสำคัญถูกไหมฮะไฮไลท์แมตช์ก็จะมาแข่งกันบนเวทีเลยนะครับ
ใช่ ใช่ครับผม ใช่แบบ คู่เหมือนแดงเดือด
เด็ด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 เจอบนเวทีเลยนะครับผมโอเค
ใช่เด็ดเด็ด
แล้วก็มีอะไรอีกไหมฮะ
ก็
โซนทั้งหมด
โซนทั้งหมดหมดแล้วครับตอนนี้
อ่าคร่าวๆประมาณนี้
ครับผม
ก็เท่าที่ผมสรุปได้นะครับ มันก็จะมีเพิ่มเข้ามาไม่ว่าจะเป็นพวกโซน lady เนาะแล้วก็บรรยากาศในร้าน แล้วก็โหที่สำคัญที่สุดคืออินเทอร์เน็ต แล้วก็พวกคอมพิวเตอร์ก็เปลี่ยนมาหมดเลย สุดท้ายอู ผมอยากให้อูฝากถึงคนที่จะมาจัดอีเวนต์น้องคนที่เข้ามาเล่นเกม แล้วอยากจะคุยกับอูอยากจะนัดห้องซ้อมติดต่ออูได้ยังไงบ้าง
ก็สำหรับคนที่จะมาเช่าสถานที่นะครับสามารถติดต่อที่ผมได้โดยตรงก็เบอร์โทรศัพท์
ครับ อ่า
ศูนย์ แปด สอง สาม สอง สาม หนึ่ง หก เจ็ด ห้า ครับ หรือว่าติดต่อน้องหน้าร้านได้เลยครับ
อืม อ่าก็ถึงบอกนี่เป็นเบอร์ส่วนตัวเลยนะครับว่าใครที่อยากจะมาดีลงาน อยากจะมาคุยงาน หรืออยากจะมาเช่าสถานที่ก็ติดต่อที่เบอร์อูทางด้านล่างที่บอกไว้ได้เลยนะครับโอเคครับน้องๆครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆ วันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่า Neolution Esport Stadium เนี่ยมีผู้จัดการด้วย ก็ถือว่าเป็นระบบระเบียบดีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่อยู่แถวๆนี้นะครับก็ลองเข้ามาเล่นลองมาใช้บริการกันดูนะครับมีโซนใหม่เพิ่มเติมเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นโซนผู้หญิงล้วนนะครับโซน lady ที่ตกแต่งเป็นสีชมพูล้วนเลยโซนด้านหน้าก็มีโซนถ่ายรูปด้วยนี่ผมว่าสำคัญเลยทีเดียวเพราะว่ามีงานอีเวนต์เนี่ยมันจะได้มีพื้นที่ในการถ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับรางวัลมอบรางวัลนะครับโซน stage เท่าที่ผมมองด้วยสายตานะครับจะมีเก้าอี้อย่างเช่น เอ เค Racing นะครับก็ต้องบอกว่า สิบ ตัวเลยทีเดียวนะครับก็เหมาะกับ gaming มาก ๆ เลย ต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยน่าจะครบวงจรมาก ๆ นะครับก็ยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคฮะ ฝากช่องทางของเราไว้ด้วยอย่าลืมนะครับ Neolution Esport นะครับ facebook dot com slash neolution esport อ่า youtube dot com slash neolution tv วันนี้นะครับผมกับอูขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ว่าผมจะไปเยี่ยมเยียนใคร สัปดาห์นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ